มันไม่กินอะไรนี่ดูอร่อยไหม
เอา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 
อย่างนี้
อูนิอูนิ
วันนี้
ใช่
จิ้มไหม
ไม่ต้องจิ้ม
บอก
อืม
เออ
In paradise มีแต่คนบ้านนอกบ้านนอกอีหลีเด้อกินบ่
ซินบ่มักบ่
มันอร่อยมาก มันละลายในปาก
มันจะอ้วกในปาก
มันแซ่บบักฮามึง
กี่บาทนี่มันจ่ายกี่บาท
2,000
2,000
เออ
เออ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ2,000
เอ้าเออซินสิเฮ็ดอีหยังกับ2,000 บาท เออซินสิซื้ออีหยังกับ 2,000
ซื้อเหล้าขาวได้กี่ขวด
นาน
เห็นไหม
สิแตกแต่เหลา เนาะลูกเนาะอร่อยมาก เนี่ยแซ่บวู้วู้ วู้วู้